สนับสนุนข่าวโดย เครื่องสำอาง 4W Solution นวัตกรรมใหม่ในการบำรุงรักษา 4 ขั้นตอนจากประเทศเกาหลี เมล็ดพันธุ์ฮอกเก็ตนามู ลดอนุมูลอิสระส่วนเกิน และยับยั้งไขมันส่วนเกินในตับ ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากประเทศเกาหลี เมื่อเวลา 10 นาฬิกาของวันที่ 2 มกราคมที่ผ่านมา โดยที่ตลาดรังสิตจังหวัดปทุมธานี ซึ่งมีพระภิกษุสงฆ์จากทั่วประเทศของวัดพระธรรมกายจำนวน 1,129 รูป ร่วมเดินธุดงค์เป็นวันแรก เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา สืบสานวัฒนธรรม ชาวพุทธปลุกกระแสศีลธรรม เสริมสร้างความเป็นสิริมงคลในช่วงปีใหม่ พ.ศ. 2557 สร้างบุญใหญ่ให้แก่แผ่นดินเกิดความสามัคคีภายในประเทศ โดยจะผ่านพื้นที่ใน 7 จังหวัดดังนี้ 1. จังหวัดปทุมธานี 2. จังหวัดนนทบุรี 3. จังหวัดพระนครศรีอยุธยา 4. จังหวัดสุพรรณบุรี 5. จังหวัดนครปฐม 6. จังหวัดกรุงเทพมหานคร และ 7 จังหวัดสมุทรสาคร รวมระยะทางทั้งสิ้น 459 กิโลเมตร ซึ่งใช้เวลาเดินธุดงค์จำนวน 27 วัน ซึ่งทางด้านพระสนิทวงศ์วุฒิวังโส ฝ่ายประชาสัมพันธ์ของวัดพระธรรมกายได้เปิดเผยว่าสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ร่วมกับคณะสงฆ์ทั้งแผ่นดิน คณะกรรมาธิการศาสนาศิลปวัฒนธรรม สภาผู้แทนราษฎร วัดพระธรรมกาย มูลนิธิธรรมกายหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ร่วมกว่า 40 องค์กรภาคี ได้ร่วมกันจัดโครงการธุดงค์ธรรมชัยปีที่ 3 ขึ้น ภายใต้ชื่อว่า ธรรมยาตรา เพื่อฟื้นฟูศีลธรรมโลก โดยตลอดเส้นทางการเดินธุดงค์นั้น มีประชาชนทั่วไป นักเรียนนักศึกษาพ่อค้าแม่ค้า ได้ร่วมกันนำดอกดาวเรืองหรือดอกดาวรวย มาโปรยตลอดเส้นทางเดินของคณะสงฆ์เพื่อความเป็นสิริมงคล ในปีพ.ศ. 2557 อีกด้วย